พี่น้อง นี่ คนล่าง นี่ คนล่างมาเบิง ล่างอยู่บัดมือ
ลองบ่ลองกันจะโทษกันเด้อ
ฮะ หล่อนโอ้ยหล่อนปานนี้แล้วเว้ย
ลองบ่ลองกันจะโทษกันเด้อ
รถอันนี้เขาเรียกว่ารถเป็นรถบริษัท รถทูนะครับเพิ่นเปิดประจำการนะครับรถแล่นจักหมื่นโลคันนี้
ประมาณ40,000หรือ50,000นี่แหละ
แม่นบ่คันนี้บ่
บ่50,000นี่แหละ
โว้ยเบิ่งแล้วพี่น้องผมแต่งให้อย่างดีแต่งให้อย่างงาม
มันก็ป้ายแดงเลยเนาะ
ล่างผมเครื่องไปนี่สุภาชัย
เฮ้ยปานเครื่องไม่แทบไม่ได้ล่าง
เทียบบ่ได้ล่างมันมาจังซี่เลย
ฉีดน้ำผมบุ๊บเยี่ยมยก
แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่ให้ตัวนี้พี่น้องโอ้ยตัวสิเอาจังไดงามคักแน่นะครับสีเสือก็คัดให้แล้วโดยนิพนธ์ นะครับโดยนิพนธ์คัดเอ้า พี่น้องมาเบิ่งบ่มีที่นี่บ่อยู่ไส
ซักครับ
โอซักบ่โอ
ซักอยู่ด้านใน้เก็บครับเขาของอบอยู่ครับ
ย เข้าห้องอบโยซักบ่พักพรมอย่างดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่มักบ่มักกับพี่น้องเบิ่งเอารถปานรถไม่ป้ายแดงพุ่นละสูสีกันเฮ็ดจังไดรถ เฮาเข้ามาเนี่ยเฮามาเก็บงานรายละเอียดปานนี้ ฮอเปียกเปียกนั่นล่ะผู้ล่างอ่ะผู้ล่างล่างบ่หล่อน แล้วก็ตะกล้องอีกผู้นึงอ่ะตะล่อนพี่น้องเนี่ยแต่ก่อนมันจะเป็นหลังคาเคลี่บอยมานี่สีขาวๆเฮาได้งัดออกก็สิมีริ้วรอยในการเฮ็ดน้ำอยู่นะครับก็จะมีริ้วรอยแน่จักหน่อยบ่ธรรมดาพี่น้องแต่ว่ารถแล่นหน่อยๆได้เดิมบางพี่น่ะคือบ่ถูแน่นี่โอ้ยล้างรถบ่หล่อนซุปเปอร์ไซค์นี่ เดาดีๆป่ะนะ กันชนไทยผมก็ใส่ให้ไหมนะครับกันชนไทยมื้อนี้ผมก็ใส่ให้ไหม ย่างมาทางพี่ ขัดสีก็ขัดให้ไหมเยี่ยมอ่องอรไทยพี่น้องแทบจะบ่เคยเฮ็ดสีมาเลยคันนี้นะหน้าตากระเดิมแล่นได้จักหมื่นโลพูดอ่ะกุญแจเจ้าก็ได้บักหลายนึงพูดอ่ะไปเอารถพูดอ่ะกุญแจของเทียของเทียมีเบิดหัวรีโมทพูดอ่ะ พี่น้องสิเอาซ้ำได้ คันนี้แล่นได้20,000ซูเปอร์ไซ
ฮะ20,000หรือเปล่า
28,000 ปาดนี่ครับ
ว่าอยู่มันมีเสร็จ
นี่
908
พี่น้องนี่เบาะนัง นี่เบาะนังเบาะนังขับง่ายออกง่ายเข่านะครับนี่เขาใส่แบบนี้เลย มันก็ดำโพด คือเอามันงามๆกว่านี้นะสุภาชัย
โอ้ยผู้จัดการไงครับ
โอ้ยก็แม่งแน่กระทะขี้ไล่คักแน่พูดนะ
บ่หลุด
เบิ่งแน่พูดนะกระทิกระเบาะรุ่นใหม่มานั่งเอารถพ่อสุเจ้าก็ได้
ลูกค้าอยากได้ปะ
ดูดฝุ่นลงแวกให้เพิ่นใหม่ในเด้อนี่ ป๊าดพี่น้องโอ้ยมาเบิ่งภายในบ่มีชนบ่มีชนบ่มีความบ่มีตีลังกาหงายท้องแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ คูมะพี่น้องคูมะ20,000 กว่ากิโลพี่น้องโอ้ยราคา369,000พี่น้องคันนี้ขายถือบ่สุภาชัย
ถือว่าถือกับมี
ถือกันเนาะ 369,000เจ้าขึ้นเอารถ
ตำหนี้มึงเดียวเหรอ นี่แต่บัดคันมีตำหนี้มึงเดียวเปลี่ยนกระจกไปสิ เปลี่ยนกระจกไหม
เปลี่ยนที่หนัง
มันสงสัยมันถือราคาแค่ละบ่อย
อ๋อเขาเปลี่ยนกระจกไหมคะเนี่ย
แมน
กระจกไม่ใช่ของโตโยต้านะครับแต่เขาเปลี่ยนมาใหม่เดิมมันมีตาโตโยต้านะครับ สงสัยกระจกเขาแตกนะครับแต่กับด้านข้างด้านอย่างนี้ปกติเบิดเลยครับพี่น้องตาโตโยต้ายังอยู่เวลาดูรถนะครับกระจกเดิมไหมนะครับเขาก็เบิ่งตรงนี้ นะครับพยายามเบิ่งว่ารถหน้าตาเดิมบ่รถตะแคงข้างบ่นะครับกระจกก็ต้องเดิมนะครับบ่ให้มีความมีแข้ง ตะแคงสำหรับรีโวคันนี้ก็โอ้โห บอกเลยว่าแลนได้ 28,000 กว่ากิโล ซ้ำป้ายแดงแต่เคยใส่งานมาแล้วแต่ก็บ่ซ้ำดอกถามว่า ถ้าเราเปรียบเทียบราคาแล้วราคามันเหลืออยู่แค่ 300,000 กว่าบาทพี่น้องเครื่องต่อเครื่องหายไปเลย คุ้มลูกค้าติดเครดิตก็ซื้อได้ ลูกค้าไม่ติดเครดิตก็ซื้อได้นะครับลูกค้าเครดิตดีซื้อได้ลูกค้าไม่มีเครดิตก็ซื้อได้นะครับ ราคากลาง 425,000 บาทผมบ่ขายผมขาย369คันนี้ เงินสด เอาบ่
อันบ่มาเอาก่อนเด้เดี๋ยวไม่ตีอยู่เฮือนมาเทิร์นนี่ได้บ่นี่
บ่ไม่ตีบ่เอาแล้วคานขายแล้วรู้รถห้าง
<laughs> โอ้ยบ่มีหม่องดังครับ
แม่นบ่ โอ้ยคันเก่าสุภชัย50,000นะครับแลนแย่งกันเลยครับโอ้ยเครื่องดีครับ ยางก็ดีทั้งสี่เส้นตัวนี้ไหม ช่วงล่างเลยล่างไปนี่ บอ นะครับสำหรับนะครับพี่น้องรถคันนี้บอกเลยว่าสวยๆหน้าตาเดิมขั้นเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนพี่น้องมาเบิ่งกระบะละล่างไประบะล่างไป ถอดล่างเรียบร้อยเนาะมันเป็นตัว J นะพี่น้อง JJ ตัวนี้มีขอบเขาพ่นกันสนิมสีดำมา ปื๊ดนะครับนี่เลยนะครับพี่น้องเบิ่งเอา แม็กไลเนอร์เป็นยังไงเอ้ยโอ้ล่างแล้วครับพี่น้องล่างแล้วแต่ขี้ดินยังอยู่เก่านะครับล่างแบบใดบุ นะนี่เลย พี่น้องเอาไปใส่คุ้มแน่ในแท้แน่นอนรถกันชนไหมมันเหมือนรถไม่ใช่เหมือนรถอันนั้นแล้วมันเหมือนรถที่รถบ้านน่ะแหละพี่น้องเอาซื้อไปแล้วก็เป็นรถบ้านของพี่น้องแล้วนะครับเอาไปขายตัวก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง สำหรับคันนี้รีโวปี 2021 ปี 64แล่นได้ 20,000 กว่าโลคุ้มบอ พี่น้องฟรีจัดฟรีดาวฟรีโอนได้นะครับยังบ่มีประกันชีวิตกับประกันรถยนต์เท่านั้นราคา เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในเงื่อนไขนะครับสำหรับลูกค้าที่จะได้รถมือสองเอาไปใส่งานแบบนี้แบบลักษณะแบบนี้โคตรถูกเลยพี่น้องเอาจริงๆ 369,000 ฟรีจัดฟรีดาวฟรีโอนได้หมดเลยนะครับลูกค้าไม่มีเครดิตซื้อได้เลยนะครับมาเอาพี่น้องมาเอาคุ้มแน่แน่นอนลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ